รอบหน้าค่อยเล่น
กราบสวัสดี สวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักของผมทุกท่านด้วยนะ
สัตว์เอ้ย
ซึ่งวันนี้เราก็มาอยู่ใน
พูดมาก
เกม อะไรนะจำชื่อไม่ได้นะแต่เรามาเล่นกันเลยดีกว่า เฟสหนึ่ง เรามาสอนการยิงแบบกลมเจส หวานเจี๊ยบทุกคน เจส เกมพี่เกม เฮ้ย บ่ยังบ่ตายมันยังบ่ตาย จบเรียบร้อย การคุณ
แอะฮะ แอะฮะ ไอ้สัตว์ พอแล้ว พอแล้วแค่นี้ก็พอ จบ
มาค่ะไปกันเลย
เรียบร้อยจบคลิปเลย จบคลิปเลย
6 นาทีเอาจะ
จบคลิปเลย
เอาหน้าเอาหน้า
มึงอะ
เสือ
ไอ้สัตว์ ไอ้สัตว์ เร็วจบคลิปเลย
เออน่าจะใช้แล้วนะ
จบคลิปเลย
เล่น เกมดูครับทุกคน ก็จะมีปัญหานิดนึงนะ ซึ่ง เออ ครับตับ จึบ จึบ แป๊กเรียบร้อยครับ
ต้อง
หายหมดแล้ว โอเคนะ เราก็ทำแบบนี้ได้นะครับทุกคนบ๊ายบาย ซึ่ง เราจะเอาปืนนี้ต่อนะนี่ตอนนี้ตังค์ยังไม่ถึงเปล่า ต่อไปก็จะเป็น มันจะใช้ปืนผิดนะ ไป ที่สี่เลยละกันหาปืน อย่าตาหน้าให้น้องผมเล่นนะทุกคน ซึ่งก็ไม่ได้คิดมา โอ้โหคมจัด เย้เกินเย้เกินคมจัด เย้เย้ตังค์ไม่ถึงว่ะ ไปต่อเลยนะกัน วันที่ห้า
แจ็คกูได้หนุ่มน้ำอ่ะ
เกินไป ไปซื้อปืนที่เก่งที่สุดใน map ในเซิร์ฟใน map มาได้เลยเด้อ
ผู้ผม
มาของผม มาของผม ครับผม มานะ มานะ มามามา มา โอเคเคโคโคเค โอเคเคโอโอเคเคเค ไป ไปกันเลยครับผม จะดีด่าไม่สวัสดี ฉันไม่น่ารักครับผมไม่ทุกคน เก็บ
ไปเห็นนางเพิ่นบอกจะข่อยฟัง
หาหกเทื่อไปขอเฟซมันน่ะ
เพิ่นว่า
มาแล้วนะ ไปต่อไปต่อ come on come on คลิปนี้จะไม่ได้นานเด้อ
แล้วหมักเขา
ไปเว้ยไปเว้ย ไปต่อไปต่อเว้ยไปต่อเว้ย ไปเว้ยไปเว้ย ใครที่อยากรู้ว่าเกมนี้ เกมอะไร เดี๋ยวผมคอมเมนต์ไว้ใต้เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้นะ ไม่เอาดีกว่าทิ้งชื่อไว้ใต้คลิปนะ ใครที่อยากไปโหลดก็ไปโหลดตามเลยนะ เดี๋ยวแค่นี้แหละครับทุกคนไปเล่นกันใหม่